ในเมื่อทั่วโลกเริ่มไร้เสถียรภาพมากขึ้นเรื่อยๆ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยที่เติบโตอย่างรวดเร็ว กองทัพทั่วโลกก็จำเป็นต้องตามให้ทันความก้าวหน้าทางนวัตกรรม เพื่อรักษาอธิปไตยและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของตน ด้วยเหตุผลนี้ในวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดู 8 เทคโนโลยีที่กองทัพเนี่ยให้ความสำคัญ ต้องการจะจับจองกันนักกันหนาเพื่อสร้างความได้เปรียบในสนามรบนะครับ ดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยมันจะหมดสมัยอาวุธที่ใช้ความเร็วแบบธรรมดาแล้ว และประเทศเริ่มให้ความสนใจกับอาวุธความเร็วเหนือเสียง เพราะมันนั้นสามารถผสมผสานทั้งความเร็วและความคล่องตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งอาวุธเหล่านี้เนี่ยสามารถเดินทางด้วยความเร็วที่เกินมาร์ค 5 ทำให้ตรวจจับและสกัดกั้นได้ยากมาก นอกจากนี้ไม่สามารถเจาะทะลุทุกระบบป้องกันของขีปนาวุธได้ ทำให้เป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับการโจมตีทางยุทธศาสตร์ ดังนั้นการมีอาวุธความเร็วเหนือเสียงก็ช่วยเสริมความสามารถในการป้องกันประเทศ นอกจากจะใช้ในการสกัดกั้นการโจมตีจากฝ่ายอื่นแล้ว หลายประเทศเองก็ยังใช้อาวุธความเร็วเหนือเสียง ในการโจมตีกองกำลังทางการทหารของฝ่ายตรงข้าม ในปัจจุบันอาวุธเหล่านี้อยู่ในมือของหลายประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย จีน และฝรั่งเศส รวมถึงประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และอิหร่าน ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ และต่อมาเนี่ย อันนี้ก็เห็นบินว่อนกันบ่อยเลยนะครับ ก็คือโดรนนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ฝูงโดรนเท่านั้น เพราะก็ยังรวมไปถึงระบบการต่อต้านโดรน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเทคโนโลยีทางการทหารสมัยใหม่ ในเรื่องของฝูงโดรนเนี่ย ก็เป็นอากาศยานที่มีความยืดหยุ่น และมีประสิทธิภาพที่น่าประทับใจในสนามรบ โดยเมื่อมีรวมจำนวนมากเนี่ยทำงานร่วมกัน พวกมันเนี่ยสามารถเอาชนะการป้องกันของศัตรู สามารถปฏิบัติภารกิจสอดแนม การเฝ้าระวัง และโจมตีก็ได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ทำงานไปพร้อมๆกับการลดความเสี่ยงของทหาร และนอกจากนั้นแล้วฝูงโดรนเหล่านี้ยังสามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมได้อย่างอิสระ สามารถเปลี่ยนแผนกลางคันเพื่อให้ภารกิจสำเร็จขึ้นมาได้ และหนึ่งในประเทศที่มีการใช้โดรนกันแทบทุกวันแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นอิสราเอล ซึ่งเมื่อใช้กันทุกวันแบบนี้เนี่ยมันก็สร้างความท้าทายด้านความปลอดภัยเช่นกัน ซึ่งทำให้การต่อต้านโดรนนั้นมีความสำคัญไม่แพ้กันเลย เทคโนโลยีสำหรับการต่อต้านโดรนนั้น ประกอบด้วยระบบตรวจจับและทำลายอุปกรณ์ของศัตรู โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่นเครื่องรบกวนเรดาร์ เลเซอร์ เครื่องยิงตาข่าย หรือแม้แต่สารพัดระบบในการรบกวนการทำงานของโดรน หรือระบบดักจับสัญญาณเพื่อหาตำแหน่งของรีโมทที่ควบคุมโดรนอยู่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เรื่องของอุปกรณ์เท่านั้น แต่มันก็ยังมีซอฟต์แวร์ที่เป็นแบบจำลอง ที่เอามาใช้ในการพยากรณ์การป้องกันประเทศ ซึ่งช่วยให้สามารถคาดการณ์ภัยคุกคาม และสามารถจัดการเตรียมการตอบสนองเชิงยุทธศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น ด้วยการใช้อัลกอริทึมและการวิเคราะห์ข้อมูล กองทัพสามารถคาดการณ์การเคลื่อนไหว และจุดประสงค์ที่แท้จริงของศัตรูได้ ซึ่งทำให้การตัดสินใจนั้นเป็นไปได้อย่างชาญฉลาด และการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยก็สามารถทุ่มลงไปได้อย่างเหมาะสมที่สุด นอกจากนั้นแล้วมันก็ยังช่วยปรับปรุงการจัดการด้านโลจิสติกส์และการขนส่ง โดยช่วยคาดการณ์ความต้องการด้านอุปกรณ์ บุคลากร และเสบียง สิ่งนี้ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งยังให้ความมั่นใจว่าทหารเนี่ยจะมีทรัพยากรที่เพียงพอต่อภารกิจอยู่เสมอ พวกมันยังมีบทบาทในการป้องกันภัยทางไซเบอร์ด้วยการวิเคราะห์รูปแบบและพฤติกรรมที่น่าสงสัย พวกมันสามารถตรวจจับและตอบโต้การโจมตีทางไซเบอร์ได้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายขึ้นจริงๆ ความสามารถในการป้องกันเหตุการณ์และความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในเฉพาะสมัยนี้ ที่โครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ต่างจะเก็บข้อมูลที่ละเอียดอ่อนไว้ข้างใน ซึ่งสหรัฐก็เป็นประเทศที่โดดเด่น เรื่องของการใช้แบบจำลองพยากรณ์ แนวทางของพวกเขานั้นมักถูกเรียกว่าสงครามเชิงอัลกอริทึม ซึ่งก็จะมีการรวบรวมเทคโนโลยีขั้นสูงเช่น Big Data ปัญญาประดิษฐ์ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์นำมารวมกันเพื่อวิเคราะห์ และทำนายการเคลื่อนไหวของศัตรู และต่อมากระสุนที่เป็นเหล็กเนี่ยไม่อาจจะตกยุคไปแล้ว และประเทศเริ่มหันมาใช้อาวุธพลังงานนำวิถี ซึ่งเป็นการใช้พลังงานในรูปแบบที่เข้มข้น เช่นเลเซอร์ คลื่นไมโครเวฟ และคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดต่างๆ เพื่อทำลายเป้าหมาย โดยไม่ต้องใช้กระสุนแบบดั้งเดิม ดังนั้นอาวุธแบบนี้เนี่ยจึงเสนอทางออกด้านการป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูง และสามารถใช้กับเป้าหมายแบบหลากหลายได้ โดยเฉพาะโดรน ขีปนาวุธ และจรวดแบบอื่นๆ เอาเข้าตรงแล้วเนี่ยมันสามารถช่วยสกัดกั้นภัยคุกคามในอากาศได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วยความเร็วที่เท่าความเร็วแสงเลย ที่ทำให้การทำงานนั้นสามารถป้องกัน และโจมตีสิ่งที่ไม่คาดคิดในหลักแค่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ระบบพวกนี้เนี่ยยังต่างกับระบบป้องกันภัยแบบดั้งเดิม อาวุธที่ใช้พลังงานเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กระสุน ซึ่งช่วยลดต้นทุนด้านการขนส่งและเสบียง และการโจมตีแต่ละครั้งของมันเนี่ยมันก็ยังส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมรอบๆแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในโลกเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขึ้นไปดูในอวกาศ ไปดูดาวเทียมสอดแนมและเฝ้าระวังที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการสอดส่องตรวจหาข้อมูลต่างๆ อย่างแม่นยำและเรียลไทม์เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและกิจกรรมของศัตรู ดาวเทียมเหล่านี้สามารถเฝ้าระวังพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ได้ และให้ข้อมูลที่สำคัญสำหรับการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ และการปฏิบัติการทางยุทธวิธี จากนั้นเนี่ยระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม ก็สามารถส่งข้อมูลที่ปลอดภัยและก็มีความเสถียรไปให้หน่วยทหารที่ประจำการอยู่ แม้จะเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลหรือเข้าถึงยาก สิ่งนี้ช่วยการประสานงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน เทคโนโลยีอวกาศยังมอบขีดจำกัดความสามารถในการนำทาง และการระบุตำแหน่งที่ทันสมัยด้วยระบบ GNSS ซึ่งช่วยให้การนำทางของทหารและยานพาหนะมีความแม่นยำ จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการทางการทหาร และลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดในการระบุตำแหน่ง แต่ยังไม่หมดเท่านั้น การควบคุมเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยยังช่วยให้สามารถพัฒนาระบบตรวจจับ และติดตามภัยคุกคามในวงโคจรได้ เช่นเศษซากอวกาศและดาวเทียมของศัตรู ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานทางอวกาศที่สำคัญ เช่นดาวเทียมสื่อสารและดาวเทียมสอดแนม ให้ปลอดภัยจากการโจมตีหรือการชนได้นะครับ อีกหนึ่งความล้ำสมัยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นหุ่นยนต์ เพราะหุ่นยนต์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการทำงานที่อันตรายและทำซ้ำๆได้แทนตัวมนุษย์ จึงสามารถลดความเสี่ยงสำหรับทหาร และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ตัวอย่างเช่น หุ่นยนต์เก็บกู้วัตถุระเบิด สามารถตรวจจับและทำลายทุ่นระเบิดและอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องได้โดยไม่ต้องใช้มนุษย์เข้าไปเผชิญอันตรายโดยตรง ซึ่งเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความปลอดภัยในสนามรบได้อย่างมาก นอกจากนี้แล้วหุ่นยนต์สอดแนมและเฝ้าระวังจะช่วยให้การรวบรวมข้อมูลแบบเรียลไทม์เนี่ยสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อตรวจดูการเคลื่อนไหวของศัตรู แอบดูภูมิประเทศและโครงสร้างพื้นฐานก็ยังทำได้ โดยไม่มีอันตรายใดๆต่อกำลังพล หุ่นยนต์ขนส่งและโลจิสติกส์พวกนี้ก็ยังมีบทบาทสำคัญในการลำเลียงอุปกรณ์ ซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระของทหารในสนามรบได้เป็นอย่างดีเลย สหรัฐอเมริกา อิสราเอล จีน รัสเซีย และเยอรมนีก็โดดเด่นในด้านหุ่นยนต์ทางการทหาร ฝั่งของสหรัฐเองก็เป็นผู้นำด้านโครงการต่างๆ เช่นโดรนรบและยานพาหนะไร้คนขับภาคพื้นดิน ในขณะที่อิสราเอลก็เป็นเลิศด้านระบบสอดแนม และการทำลายวัตถุระเบิด ในส่วนของจีน รัสเซีย และเยอรมนีก็ลงทุนอย่างหนักไปกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางการทหารของตนนะครับ แต่ทุกอุปกรณ์ทำงานแยกกันอย่างสเปซสปาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นการรบแบบร่วมมือก็เป็นการอาศัยการบูรณาการและการประสานงานแบบเรียลไทม์ของระบบและหน่วยงานต่างๆในสนามรบ สิ่งนี้ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันของแต่ละกองกำลัง ที่ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะถูกแชร์กันอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพระหว่างทหารแต่ละหน่วย ยานพาหนะและอากาศยานที่ช่วยให้หน่วยต่างๆเนี่ยเข้าใจสถานการณ์และสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ จากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพ โดยบางทีเนี่ยก็ยังมีการอนุญาตให้เบิกทรัพยากรที่เพิ่มเติมเป็นพิเศษเข้าไปที่หน่วยต่างๆ ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนและเสริมกำลังซึ่งกันและกัน ตัวอย่างเช่น โดรนเนี่ยสามารถให้ข่าวกรองแบบเรียลไทม์ในการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องได้ใช่ไหม ในขณะที่หน่วยภาคพื้นดินเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้ เพื่อวางแผนและดำเนินการซ้อมรบของพวกเขา การประสานงานแบบนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการทำงานซ้ำซ้อน และเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดของปฏิบัติการ การรบแบบร่วมมือเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความคล่องตัวของกองทัพ ในกรณีที่ระบบหรือหน่วยใดหน่วยหนึ่งล้มเหลวไป หน่วยอื่นๆสามารถทำงานชดเชยได้อย่างรวดเร็ว จึงรักษาประสิทธิภาพในการปฏิบัติการเอาไว้ได้ ดังนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนว่าเทคโนโลยีนี้มีบทบาทสำคัญในการรบแบบร่วมมือ และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อส่งมอบข้อมูลที่แม่นยำและเรียลไทม์ ฝั่งของฝรั่งเศสและสหรัฐก็โดดเด่นเป็นพิเศษด้านการรบแบบร่วมมือ ฝรั่งเศสด้วยโครงการสกอร์เปียนได้สร้างความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญ ในการบูรณาการเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อปรับปรุงการประสานงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของทหาร และในฝั่งของสหรัฐก็ได้ลงทุนอย่างมหาศาลกับที่ระบบการรบแบบร่วมมือ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยและแพลตฟอร์มต่างๆของสหรัฐนะครับ ในเมื่อทุกเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงจากการถูกแฮกใช่ไหมเพราะฉะนั้นการป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญต่อการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญเหมือนกัน ระบบสื่อสารและฐานข้อมูลทางการทหาร ก็จะมีการเสริมมาตรการความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งกองทัพเองก็สามารถปกป้องข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของตัวเองจากการบุกรุกจากภายนอกได้ ทั้งการขโมยข้อมูลและการก่อวินาศกรรม นอกจากนี้แล้วความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยยังมีบทบาทสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามจากภายในเหมือนกันโดยการเฝ้าระวังกิจกรรมที่น่าสงสัยภายในหน่วยงาน หรือว่าภายในระบบคอมพิวเตอร์ทางการทหาร ซึ่งคนที่ดูแลด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เนี่ยสามารถดักจับและทำลายการกระทำที่มุ่งร้ายที่มันจะเกิดขึ้นได้ สิ่งนี้ช่วยป้องกันไม่ให้ข้อมูลมีการรั่วไหลออกมาข้างนอก หรือว่าป้องกันการก่อวินาศกรรมจากภายใน ความสามารถในการปฏิบัติการเชิงรุกทางไซเบอร์เนี่ยในเมื่อเรากลัวว่าเขาจะแฮกเรา แล้วทำไมเราไม่ชิงแฮกเขาก่อนล่ะด้วยการพัฒนาความสามารถด้านสงครามข้อมูล กองทัพของแต่ละประเทศสามารถเปิดการโจมตีเชิงป้องกันหรือตอบโต้ต่อโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลของศัตรูได้ ที่สามารถรบกวนขีดความสามารถในการปฏิบัติงาน และลดประสิทธิภาพของพวกเขาลงมาเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในวันพรุ่งนี้ กองทัพจึงต้องอาศัยเทคโนโลยีแห่งการปฏิวัติ ด้วยการลงทุนมหาศาลในนวัตกรรมเหล่านี้ทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะสามารถแข่งขันกับชาติมหาอำนาจอื่นๆได้ และทุกคนล่ะคิดว่าไง มันจะมีเทคโนโลยีทางการทหารแบบอื่นๆ ที่ประเทศต่างๆ หรือประเทศเราเนี่ยควรให้ความสำคัญอีกไหมก็สามารถเมนมาได้ที่ใต้คลิปได้เลย